ไร้ที่ติ ซานโดร โตนาลี่ชูนิวคาสเซิ่ลฟอร์มสุดโหดหลังทุบเปเอสเช ซานโดร โตนาลี่กองกลางนิวคาสเซิ่ลยูไนเต็ดกล่าวชมบรรดาเพื่อนร่วมทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลายด้าน จนทำให้พวกเขาเปิดรังเซนต์เจมส์ปาร์คเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง สี่ต่อหนึ่ง ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันพุธที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนลงเล่นเกมนี้หลายคนยกให้ปารีสเป็นต่อแม้ว่าจะต้องมาเยือน แต่กลับกลายเป็นว่านิวคาสเซิ่ลโชว์ฟอร์มได้สุดยอดทำให้พวกเขาเก็บได้ สี่ คะแนน จากการลงเล่น สอง นัดของศึกชิงถ้วยบิ๊กเอียร์ซีซั่นนี้ โตนาลี่เผยว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ เพราะเราเริ่มต้นกันได้แบบที่เราต้องการ และทำได้ตามที่เราเตรียมความพร้อมกันมา เรามีโอกาสในการทำให้ตัวเองนำเป็น สองต่อศูนย์ ก่อนเข้าสู่ช่วงพักครึ่ง และทำแบบนั้นได้ ซึ่งนั่นทำให้เรามีพลังงานในการเล่นมากกว่าเดิมอีก เรารู้ดีว่าหลังจากเล่นในครึ่งแรกได้ดีนั้น การต้องเข้าสู่ช่วงพักครึ่ง ก็อาจจะพรากโมเมนตัมไปจากเราได้ แต่มันกลับกลายเป็นว่าเราลงเล่นไปอย่างคึกคักเต็มที่ และได้ลูกที่ สาม ทันที ผมดีใจมากๆ ที่ได้มีส่วนร่วมกับเกมนี้ในสนามแห่งนี้ ร่วมกับแฟนบอลเหล่านี้ที่รอคอยค่ำคืนนี้มาอย่างยาวนาน ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสยามสปอร์ตค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ